ค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็เข้าป่านะคะ เพื่อที่จะมาหาเห็ดก็ช่วงหน้าเห็ดละค่ะ ช่วงนี้เห็ดกะออกเริ่มออกฝนก็ตกแล้วค่ะ ออกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะวันนี้สาวพิจิตรคนงามก็จีเข้าป่า มาหาเห็ดค่ะกะเห็นเห็ดอยู่ต้นหนานี่แหละค่ะแต่ เป็นเห็ดไอ เห็ดสีน้ำตาลค่ะเห็ดผึ้งสีน้ำตาลนะคะ ไปเบิ่งกันได้อจ้ะ นี่นะคะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นเห็ดผึ้งสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่เก็บนะคะ เพราะว่า มา บ่ได้เอาไปกินนะจ้ะวันนี้ก็จะมาหาเห็ดผึ้งหวานเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ก็ฝนก็ตกพาลุงมา พาลุงมาเบิ่งพุ่นนะ อ่ะ อีกก็อีกเกน นี่ก็เห็ดอะไรเอ่ยนะคะโอ้ขาขาวจั่วเลย เห็ดอีหยังเอ่ยพี่น้องจ๋า นี่นะคะ นี่คือเห็ดอะไรเอ่ยเดี๋ยวก่อน สาวพิจิตรงานโอ้ ดิคันดูแฮนลิง เนาะอันนี้ไอ โอนลิงนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเห็ดไอสีขาว นี่ก็กินได้อยู่เด้อค่ะ นี่ต้มยำก็อร่อยนะคะ หนึ่งดอกเรียบร้อย ค่ะ ก็เดินต่อไปนะคะ เป้าหมายก็คือหาเห็ดไอผึ้งหวานจ้ะ ดูสิคะว่ามันออกหรือยังนะคะ แต่ว่าดูลักษณะแล้วเหมือนจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ ป่าเขาก็ตัดไปเยอะมากเลย พอป่าตัดปุ๊บอากาศก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ พอเกิดการเปลี่ยนแปลงเห็ดก็จะมีการโยกตัวหรือว่ามีการไม่ค่อยเกิดนะคะ ก็จะไปป่าพูดนะคะ ที่เขาบ่ทันได้ตัดไม่ไปพี่น้องค่ะ โอ้ยพอแต่เห็ดไม่หยังหรอกค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อค่ะ พอแต่เห็ดที่เราไม่เอานะคะ พี่น้องนายวิไทย นี่ค่ะ พอแต่เห็ดอีหยังบุ กะเห็ดวังนึงเนี่ยแหละค่ะ ก็ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดแบบว่า ต้มยำก็อร่อยนะคะ ได้อีกดอกหนึ่ง อ่ะที่รักจ้ะ ไปกับลุงพุ่นละค่ะ พี่น้องค่ะ แม่อดิ นายอีกันอยู่เห็นด้วย ที่เห็นปะคะมีแต่เห็ดไอ้ดอกอันนี้แหละค่ะอ๋อโอเค เห็ดตัวนี้ก็ นี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เห็ดตัวนี้ก็มีแต่ขาขาวๆเหมือนกันนะคะ มีแต่เห็ดไอ้นี่ นี่นะคะ เนาะดีซ้ำ ดีซ้ำอันนี้ก็เป็นเห็ดไอ้อันนั้นเด้อค่ะ เขาเอิ่นว่าไอโอนริงนะคะ ตัวนี้ก็โอนริงนะคะ ตัวนี้เก็บเอาตัวนี้ค่ะที่แข่งก่อน เดี๋ยว ไหน เดี๋ยว <laughs> ผึ้งหวานกันจะพ่อแต่เห็ดอันนี้ก็บ่เอาหรอกค่ะ นี่นะคะ สาวพิจิตรมาหาเห็ดผึ้งหวานนะคะมาชวนมาหาเห็ดผึ้งหวานกันพี่น้องป้องไปจ้ะ ก็เอาค่ะ ก็ มีคนเขามายางแล้ว นี่กับ มีโกลเด้นไวซะที่เท่าได้ห้านุ่งกับคำฟอสิ นี่นะคะ ก็มีแต่เห็ดแนวนี้เนาะมือนี้เนาะช่วงนี้เห็นบ่คะ ก็มีเห็ดหัวแตกนะคะ เห็ดหัวแตกก็คือที่เก็บไปวงนึงนี่นะคะนี่ค่ะ ก็เห็ดหัวแตกเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เห็ดหัวแตก ก็บอกเก็บเนาะพี่น้องเนาะหัวแตกมันก็ขึ้น มันอาจจะขึ้นก่อนนู่นค่ะสองสามดอกมันคือเห็ดอะไร ไปดูกัน ไปเบิ่งกัน Den der kan du handling. Jeg ser det.
Nej.
Det er det så. Det er også er der. นี่ค่ะ แมนบอ ก็มีเห็ดหัวแตกอีกคือเก้าค่ะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะ มันบ่แมนไอ้บิ๊กอิงค่ะดูแฮนที่ซ้ำที่ซ้ำไหมค่ะ นี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก็
Hvor du spise den?
นี่เด้อค่ะ ตัวนี้ก็อร่อยนะคะ ต้มยำอร่อย นี่นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าโอนริงนะคะ ถ้าขาเป็นสีชมพูกินได้นะคะ นี่ค่ะโยดิ yes ถ้าขาเป็น สีชมพู
Den der krave der inde under, den kan jeg ikke lide.
Hvad siger du?
Den der krave der er inde under, den der.
Nå.
Den kan jeg ikke lide.
Nå, vi læser. ค่ะไปพี่น้องค่ะ เออ โอ้ยคันดูแฮนเห็น อันนี้ก็เป็นเห็ดมันปูบ่ฮู้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่า ก็บ่แน่ใจเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใช่เห็ดมันปูไหมคะ มันขามันเล็กเกินไปค่ะก็บ่แน่ใจสีมันแดงโพด ว่า ก็ มากับลุง นี่ก็จะ อู้ได้ค่ะหนูแฮนลิง
Jeg har fundet rigtig Karl Johan nu.
Ja.
Ikke den der.
Ikke den der.
Den der.
พอแล้วค่ะ พอแล้วเด้อจ้ะ เอามาเก็บ นี่เด้อค่ะ ก็เห็ดผึ้งหวาน เห็ดดอกแรกค่ะ เห็ดอปออยู่เด้อจ้ะ ที่ว่าอันนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เห็ดอปออยู่นี่เด้อค่ะอันนี้ตัวนี้ที่เฮาป้องกันเด้อจ้ะ ก็ เก็บมันอาจจะเล็กนิดนึงนะคะ
Det er en rigtig Karl Johan.
Det er rigtigt kan du hen.
Tror ikke de andre er.
จ้ะ
Den her tør jeg godt at spise. Den der vil jeg ikke tør jeg ikke at spise.
Ja. Ja. ก็ดอกแรกดอกมัน ไปเบิ่งอันนั้นนี่ vi har se kan du hen igen ลิง พออีกแล้วจ้านี่กะ ได้อีกแล้วเด้อค่ะนี่กะเห็ดผึ้งหวาน เป้าหมายได้อีกแล้วเด้อจ้านี่เด้อค่ะ เห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะ นี่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งหวานนี่เด้อค่ะ ก็เจออีกแล้วตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะสาวพิจิตรตัดนี่ได้แล้วค่ะนี่นะคะ นี่อีก นี่อีกเด้อค่ะเดี๋ยวก่อน นี่ สวยงามไหมคะก็ สวยงามมากค่ะ
Skal jeg alt for meget, jeg skal.
นี่นะคะก็ได้2ดอกแล้ว นี่นะคะนี่ก็คือ คานด้วยแห้งนะคะอันนี้เห็ดผึ้งหวานอู้ที่มังมีสแกตสีดี
Ja.
พูดน่ะหลายแล้วหลาย แล้ว
Så stykker alle de andre af.
ค่ะก็เจอแล้วนะคะ เจอแล้วเจอแล้วพี่น้องจ๋า ดูสิคะเจอแล้วค่ะ โอ้ เจอแล้วแต่มันไม่ใช่เด็กอีกเด่นมิสแก บ่แมนคือเก่าเขาตกอกตกใจว่าแต่แมน กะเห็ดหัวแตกเด้อค่ะตัวนี้กะ อันนี้ก็เห็ดผึ้งหวานนะคะแต่บ่เอาเห็ดเป็นผึ้งสีน้ำตาลนะจ๊ะ
Hvor ind derude?
บ่เห็น ที่ว่าฟกามัน อันนี้ก็
Der er stadigvæk.
นะ นี่ก็เห็ดผึ้งสีไอ เห็ดผึ้งสีน้ำตาลนะคะตัวนี้เห็ดผึ้งสีน้ำตาลนะคะก็ไม่เก็บค่ะ ไปทั้งคุณกับพี่น้องค่ะ Vi har se 1 2 3 4 5เจอแล้วค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่เห็นกับสาวพิจิตรบ่จ้า เบิ่งเด้อมันก็ตื่นเต้นจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะพุ่งหน้าไปหามันเลยนะคะกับพุ่งหน้ามาเลยนะคะนี่จ้ะ ที่รัก come here ตีว่าห้าอินแท้เห็น เพิ่นบอกว่าคีกแล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งสีน้ำตาลได้จ้ะอันนี้เป็นเห็ดผึ้งเลือดค่ะก็อร่อยนะคะตัวนี้อร่อยมันจะกรุบกรุบนะคะ ตัวนี้จะออกกรุบกรุบ ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งเลือดนะคะเห็ดกรุบกรุบตัวนี้อร่อยมากนะคะนี่อร่อยมากนะคะ
Er han med hjem?
Jo, det smager det godt.
En grøn?
Det var smager det godt.
Tror det er gift.
นะอีกิฟดิ
Den er grøn, der er også en herovre.
ว่าเห็น โอ้ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเลือดด้วยค่ะ อันนี้ตอนนี้อร่อยนะคะ จะออกกรุบกรุบ แต่ว่าแก่แล้วเราไม่เอานะคะ แก่แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งเลือด นี่ค่ะ ตัวนี้เห็ดผึ้งเลือดนะคะ แต่มันกระเถาแล้วเนาะ ดูสิดู ไปพี่น้องจ๋า ได้คู่ใจ
Se lige foran den her.
เนาะแต่อีกปูอันนี้เขากับบ่ใส่เนาะเห็ด อีหยัง นี่สิค่ะ ก็มีหลายชนิดนะคะ แต่เป้าหมายเราก็คือเห็ด ผึ้งหวานนะคะตัวนี้ก็เห็ดที่ว่าเขาเก็บไปวงหนึ่งนะจ๊ะ ไปที่รักไปหาเห็ดผึ้งหวานกัน คุณ ก็เยอะอยู่นะคะ เห็ดที่เราไม่ต้องการนะคะ ค่ะก็ ปูน แกเตอินตึกค่ะ เนาะ ตีเต็มเดดี้สมิสกันฮะ ก็เยอะอยู่ค่ะเบิ่งเด้อนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็เยอะอยู่นะคะ อันนี้ก็เห็ดที่เราไม่นั้นนะคะ เห็ดที่เราไม่กิน นี่เด้อค่ะ ก็บ่กินกับบ่เก็บเนาะพี่น้องเนาะ ไม่กินไม่เก็บนะคะอู้แคทปะซี่เจ้ เบิ่งพุ่นน่ะ อาบสาบอยู่เบิ่งพี่น้อง ดงเห็ดจักเห็ดหยังละเด้อ เห็นบ่คะอาบสาบอยู่ เห็นบ่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือดงเห็ดนะคะ แต่เห็ดที่เราไม่ต้องการเป็นเห็ด เยวีเวนดาลี ค่ะ เบิ่งอันนี้เป็นเห็ดหัวแตกเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหัวแตกเบิ่ง ก็จิบ่เอาแล้วเนาะเอาแต่หาเห็ดแต่เห็ดผึ้งหวานตัวนี้ก็แซ่บแต่ลางคนก็มักลางคนก็บ่มักเด้อจ้ะนี่เด้อค่ะ นี่ตัวท่าก็กินมันอยู่ ก็เยอะนะคะเบิ่งพุ่นน่ะ หลายค่ะพุ่นน่ะแต่ว่าเป็นเห็ดที่เราไม่ต้องการนะคะ นี่เด้อค่ะ ก็กำลังขึ้นตามเศร้าอยู่พุ่นพี่น้องจ้องไปจ้ะเห็นบ่ค่ะก็เยอะ นี่นะคะก็เยอะอยู่ เป็นเห็ดไอ เห็ดหนาร้ายก็เอิ้นเห็ดหัวแตกจ้ะเห็ดหัวแตกแต่มาสมัยก่อนๆก็เก็บตัวนี้ละกินค่ะแซ่บอยู่เอาไปต้มยำ ก็หวานอยู่ค่ะ มาไปเบิ่งกันทั้งพุ่นเนาะจ้ะ มีท่าอีก นี่เด้อค่ะอันนี้ก็เป็นเห็ดไอ้นั่นเด้อค่ะเห็ดไอ้สีน้ำตาล นี่นะคะก็ไม่เก็บนะคะวันนี้ไม่เก็บ เห็ดสีน้ำตาลค่ะ นี่ค่ะดูแฮนเดี๋ยวให้ลุงตัด นี่กะแมนเลยค่ะ โจ้ ขาวโจ้ นี่ค่ะดูแฮน ไอดีอีกเต็มบแมนเด้อจ้าอันนี้บแมนเด้อค่ะไป ถ้าสเตย์กัน นี่ไม่ใช่นะคะ นี่ค่ะ ก็ น้อง
Ja.
น้องเดี๋ยว Vi går den vej så. Ser også at lidt bagud. Nå, for det skov ikke falder derhen. ออกไปพี่น้อง ก็เจออีกแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเห็ดไอ เห็ดผึ้งสีน้ำตาลนะจ๊ะ นี่เห็ดผึ้งสีน้ำตาลก็แก่
Ja, men
นี่ก็แก่แล้ว แก่แล้วค่ะ อุ้ยเดี๋ยวมัง อะไรอะเห็ดอันนั้นเห็ดไอ เห็ดหัวแตกหลายเด้อค่ะ เห็ดหัวแตก เห็ดหัวแตกเยอะ Where they also
Ja,
อีกคันแฮน แต่ส่วนมากเห็ดหัวแตกเยอะมากเลย เดี๋ยวน้องกับคำฟปีแค่ซิดิ นี่ค่ะ ก็ เป็นเห็ดหัวแตกเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็กำลังขึ้น นี่นะคะ นี่ก็เห็ดหัวแตกนะคะพี่น้องค่ะ ก็กำลังกระปุกกระปิ เฮาบ่กินเฮาก็บ่เก็บอะเนาะค่ะ กระปุกกระปิ
Ja. Jeg peger på en.
นี่ก็อย่าเรียกว่าปูน
Og der.
ปูนใช่ ไหมอ๋อจ้ะปูนใช่ไหม
Og der.
นี่ค่ะ ก็ เห็ดสีน้ำตาลด้วยจ้ะนี่เด้อค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ Så vi var ved hvad er det forming derovre?
Ja. Der er en flamingo-kasse.
Form.
Der er nogen, der har smidt noget. Jeg tror faktisk, de smider det på hjørnet.
Og nogen der kommer herinde, eller? Og det kan jo han godt her. Se. Jeg du låne kan det jo lige. นี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งดูว่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานหรือจะเป็นไอ้ โอ้ย นี่ค่ะ ก็ นี่เด้อค่ะ แม่นบ่ โอ้ บ่แม่นดอกค่ะ เป็นเห็ดผึ้งสีน้ำตาล บ่แม่นค่ะ ไปต่อที่น้องป้องไปจ้ะ ฝนก็เศร้าละประเทศเนี่ย ใครเนี่ย ฝนเห็ด มันมีแต่เห็ดไอ้ที่เฮาบ่ต้องการละจ้ะ หลายอยู่ นี่เด้อค่ะ แกดีว่าอินส์ด้วยค่ะ ก็พออีกหนึ่ง นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเนาะเห็ดกอจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดกอ เห็ดผึ้งสีน้ำตาลนะคะ ฝนเศร้าแล้วพี่น้องป้องไป
Nej, de var jo også.
บ่เห็น เนาะดีอีกเด่นดีอีกท่าเด้ นี่ก็บ่เอาเนาะแม่นบ่ ไหนที่อีเดนสลักเด้อ มีตั้งแต่เห็ดตัวนี้แล้วจ้าพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อ อันนี้ก็เห็ดสีน้ำตาลนะจ๊ะก็ประมาณนี้นะคะตัวนี้สาวพิจิตรบ่เอานะจ๊ะก็ไม่เอาก็ไม่เก็บเนาะ นี่ค่ะ ก็เยอะนะคะเห็ดเยอะตัวนี้ก็หลายค่ะ กำลังออกเลยค่ะนี่นะคะเต็มไปหมดเลย พอละดอกหนึ่งค่ะอันนี้เห็ดผึ้งหวานสวยๆแก๊สแก๊สยาฮาซี่อินจะไม้โซฟอสค่ะ เจอแล้วนะคะ ตัวนี้งามๆเลยค่ะเบิ่งเด้อจ้ะ สวยมากเลยนะคะนี่นะคะ ตัวนี้ก็คือ เห็ดผึ้งหวานที่เราตามหานะคะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวล้อมีดก่อนพี่น้องจ๋า นี่นะคะ ก็ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะหัวจะมันๆเยื่อมๆจากหน่อยนะคะขาก็จะโตๆอวบๆขาวๆ นี่นะคะ ขามันก็จะอวบๆขาวๆมากเลยนะคะเบิ่ง นี่ค่ะก็ นี่นะคะอันนี้ก็คือเห็ดผึ้งหวานนะคะที่ ตามหากันนะคะนี่ได้จ้ะตัวนี้ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะนี่นะคะ ขาว
Det var en
เนี่ย ก็ตัดออกหน่อยหนึ่งนะทีหลักเนาะ บอกว่านี่ได้ค่ะ อันนี้ได้แมนบอกอุ้ยบ่แมนอันนี้ ได้
Det er bedste fangst.
นี่อันนี้อีกเด่น
Så kan vi få noget, det var det bedste.
นะ det også
Vi har fundet i dag.
ฮะ
Det er det bedste, vi har fundet i dag.
Ja, det er også en her. นี่ค่ะก็มันมุดดินอยู่เนาะ มันมุดดินอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็นี่ค่ะที่รักอะ ได้แล้ว เป๊ะทวีฝนเนาะบอกว่า ดอกที่สวยที่เราเจอวันนี้ ดอกแรกที่เราเจอวันนี้ก็คือดอกสวยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ ก็ แต่เห็ดหัวแตกหลายๆค่ะพี่น้องฮะ เดี๋ยวดีเอ๊ะแล้วบอกว่าอุ้ยเห็ดไอหัวเห็ดสีน้ำตาลหลายๆระวังสิ แม่นค่ะเห็ดสีน้ำตาลหลายอยู่ ถ้าว่ามันออกเด้อพี่น้องจ๋า ถ้ามันออกเต็มที่เด้อ เต็มเลยค่ะเต็มป่าแบบ แก๊สแค่ตัววัน ที่รักมาดูอันนี้นี่ใหญ่มากเลย The big one we see นุ โอ้ใหญ่มากเลยค่ะดูนะคะ นี่ค่ะใหญ่มากนะคะ ก็ ได้มากค่ะ ฝนก็ตกครับ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย นี่เลยค่ะ
Højre.
โอเค นี่อันนี้ได้ค่ะ ก็ได้มากค่ะ โอ้ยเราบอกว่าสี่ห้าอันดอก โอ้ เบิ่งคุณนะ เจอแล้วนะคะ ใช่ไหม เจอแล้วนะคะ ใช่ ว้าวเด้อพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็
Bæk kniven op, læg kniven op.
สวยงามมากค่ะ นี่ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ ก็ได้ดอกสวยๆอยู่ อุ๊ยตก นี่ค่ะ ก็ได้ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ ได้แล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็ เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะอุ๊ย นี่นะคะ ดอกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ นี่ค่ะ โอ้เดฟอต ดอกอ่อนๆได้จ้า นี่ค่ะ ก็นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ก็ สวยงามนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ดอกอ่อนมากเลย นี่ค่ะ ก็ นี่อีก Det kan du hen. โอ้ นี่ก็จะ อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่
Det er ikke det. Det er egentlig bagved dig.
นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ก็ละอู้แบบ เหมือนตุ๊กตาเลยนะคะ เหมือนตุ๊กตาเลยค่ะ นี่นะคะกำลังดอกงามๆจากพี่น้องจ้ะ
Jo.
ก็ไปก่อยกันพอได้เห็น ฮะ ลุงก็แพ้ยุง ฮะ เจ๊ ก็ พอได้อยู่ได้จ้ะโอ้แกแท้เห็น นี่ก็เฮ็ดไอ้หัวแตกจ้ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็สวยๆงามๆเด้อจ้ะพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ ก็สวยๆงามๆนะคะ อู้ยุงก็หลายค่ะพี่น้องค่ะ ยุงเยอะมากเลยเห็นไหมคะ ก็สวยๆงามๆเรียบร้อยนี่จ้ะค่ะ ไปพี่น้องจ้ะ ก็ ใส่ตะกร้านี่จ้ะค่ะ อาจจะบ่หลายก็บ่ต้องไปซอสโลวอรี่นะคะนี่ค่ะ ป๊าด สวยงามมากค่ะ เบิ่งพุ่นนะปูดแกต ที่รักจ๋าสิ โอ้ โอ้เบิ่งพุ่นนะ นี่นะคะ สวยๆสวยๆค่ะ สวยมากนะคะ ก็ค่อยๆตัดนี่ โอ้งาม ปูดพุ่นนะ โอ้ สวยงามมากนะคะเบิ่งเบิ่ง นี่ค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สอง ทำง่ายงั้น ค่ะ มานำกันก็ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ หันสิหน่อย เห็นบ่ ก็จะพากันกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ ก็ เข้าป่ามันๆนะจ๊ะ เข้าป่ามันๆ ค่ะ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ ก็เห็นดอกสวยๆงามๆนะจ๊ะ เบิ่งเด้อ นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน นี่เด้อค่ะ ก็เอาทากออกก่อน ก็สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ สวยงามขาวโจ้ค่ะ พี่น้องค่ะ ตัวนี้ขาวมากนะคะ พ่อใหญ่ก็เอามีดไปอยู่ทั้งพูนค่ะ นี่ขาวมากสวยๆค่ะ ก็จะพาไปเบิ่งอีกเด้อค่ะ ก็พอมีอยู่นะคะ พี่น้อง มันก็พอมีอยู่เด้อจ้ะ ก็มาสุกหาเอาตั้งสี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไปจะพาไปเบิ่งอีกค่ะ ก็พอมีอยู่ค่ะ พอมีอยู่ พอได้พอหาอยู่ค่ะ ก็จะพาไปเบิ่งอีกเนาะ ก็มีแต่ดอกงามๆอยู่ พอได้อยู่เด้อค่ะ อันนี้ก็เห็ดไอ้คล้ายๆเห็ดมันปูเด้อค่ะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่ามันแมนบ่ก็บ่เก็บดอกค่ะ นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งอีกจักหน่อยแล้วค่ะ ถ้ามันมี พอมีก็จะได้เมียบ้านนะคะ พี่น้องค่ะ เบิ่งก็พอมีอยู่ นี่นะคะ ก็ดอกสวยๆค่ะ พี่น้องค่ะ ไปพ่อใหญ่เพิ่นถ่าละ ไปเถอะพี่น้อง ฝนกระตกเฮ้อเบิ่งอันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ก็อีกดอกหนึ่ง อีกนี่อีกดอกหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเห็ดไอ้นั่นเห็ดผึ่งกอจ้าบ่แม่นเห็ดไอ้ผึ่งหวาน ไปจิพายางไปทั้งพุ่นแล้วก็กลับกัน เนาะ พ่อใหญ่เพิ่นกระถาเนาะมากับเพิ่น ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะมื้อนี้กะฝนก็ตกหลายๆเห็ดกะพอได้อยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็ดก็พอได้สวยๆอยู่นะคะก็พอได้กินอยู่ แต่ว่าฝนก็ตกเฮาก็กลับแล้วค่ะ ได้มาหน่อยนึงก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะสาวพิจิตรต้องบอกว่าขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวพิจิตรนะคะฝนตกแห้งฝนก็ตกกะ มื้อนี้ก็ต้องบอกว่า สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะบ๊ายบาย